ชอบโรงแรมไหมคะ ชอบโรงแรมไหมคะ
ชอบค่ะ
นี่
โบราณดีค่ะ
โบราณดีด้วย
เป็นสไตล์โบราณ มีห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวไปห้องน้ำชี สวยเนาะ ดูเก่าแก่เวอร์ ดู สระว่ายน้ำด้วย พ่อกินร้านไหน
นี่ร้านนี้
ฮะ
อยากกินอะไรล่ะ
ไม่รู้ พ่อนำไปเลย ไปเลย สีส้ม พ่อ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ที่นี่โป่งเดือดครับ
อ๋อพ่อ แล้วพ่อดูทาง จะขึ้นไปถึงไหมเนี่ย ถึงใช่ไหม
ไป ไปไหนๆมาแล้ว
ทางมันชันมากเลยอ่ะ โอ้โหดูดิ ต้นไม้เต็มเลย อุ้ย
โป่งเดือดป่าแป๋
ไปเลย
เป็นน้ำพุร้อนที่ใหญ่ที่สุดนะเชียงใหม่นี่เฉลิมแพงนะครับ ที่นี่ใหญ่ที่สุด
ดูดิ มันผุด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 เต็มเลยอ่ะ
ถูกยังครับได้กี่นาทีครับ
ต้มไข่ต้ม เขาให้เราไข่ต้มมาไข่มาต้มด้วยอ่ะไข่ออนเซ็นอ่ะ
นี่มีขาย
เราไปซื้อเขาก็ได้
ไข่ต้มอ่ะ
ดูดิ ปุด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  นี่ค่ะเขาเอาไข่มา ลวกกัน น้ำพุร้อนโป่งเดือด
ต้มตัวที่ไข่อยู่ครบมันไม่ใช่กระเด็นหายไป อ๋อล้วงกระเป๋าเนี่ย
นี่เขาก็มีแบบว่า มาตรการโควิดด้วย
ไข่อยู่ครบมันล้วงกระเป๋าเลย 12 นาทีครับ
70
ตั้งใจอ่านตั้งใจอ่าน
เมื่อเที่ยวต้องจองคิว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ล่วงหน้า15 วันนะ
อ๋อแต่ตอนนี้มันไม่มีคนขนาดนั้น
คนละฟองเลยไหมครับ
พอใจไหมคะ
ถ่ายวิดีโอ เดือดแบบปุดๆๆๆเลย
หืม เดือดใช่มันร้อนไง น้ำพุร้อนนี่มันเกิดมาจากน้ำหรือเกิดมาจากก้อนหิน เขาเรียกอะไร จากดิน
ความร้อนใต้ผิวดิน
อ๋อ
เหมือนภูเขาไฟอ่ะ
ขอไฟ
ถ่ายวิดีโอด้วยกันนะ ดูมันเดือด
นี่เดือดปุดเลย อ่า
เมืองเทวดา
<laughs> อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
มีต้นดอกไม้มีน้ำตกด้วย มันเป็นสถานที่เที่ยวใหม่ไง
นั่งยืน
คือยังบางส่วนยังสร้างไม่เสร็จเลยเห็นไหม
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปให้นะ
ร้อนอ่ะ
เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ใส่หน้ากาก
น่ารักที่สุดเลย โอ้ตรงนั้นสวยพ่อ พ่อจะเข้าไปตรงนู้นไหม ตรงนู้นอ่ะ ตรงที่ดอกไม้เยอะๆหรือว่าจะไปกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนเนาะโอ้พ่อตรงนี้ น่าจะสวย
อืม
ดอกไม้
ดอกตุ๊กตา
ดอกไม้เต็มเลย อันนี้ดอกดาวเรือง มีหนองผึ้งด้วย เห็นปะเห็นปะ <laughs> เฮ้ยทำเป็นรูปหัวใจเลย น่ารักไหมน่ารักไหม
นี่เหรอบ้างครับ
ใช่ไหม
นี่มี
ข้างในใช่ไหม โอ้พ่อดูดิ อลังการเวอร์ ฝนตก
อันนี้น่าจะแสดงว่ามันมีนานแล้วอยู่ด้านเลยย้อน
ร้านอาหารอยู่ตรงนี้เราจะเข้าไปกินร้านนี้กันใช่ไหม โอ้ ต้นไม้ สวยไหม ดอกไม้เต็มเลย โอ้อันนี้ไล่สีด้วยอ่ะสวยจัง ตรงข้างหน้าสีเหลือง ส้มแล้วก็แดง อันนี้คือดอกอะไรพ่อ
ไม่ดอกเลย ลาเวนเดอร์
ใช่เหรอไม่รู้เหมือนกัน
นี่ดอกไอ้กระดุมดอก ที่ชาวเขามาทำอะไรนะ
สวยจังเลย อันนี้คือวัดอะไรอ่ะ
สวย มังกรสีฟ้า
<laughs> พญานาคไม่ใช่เหรอ
พญานาคหรือมังกร
พญานา
พญานาคสีฟ้า
ค
พญานาค
พ่อนี่วัดอะไรคะ ฮะพ่อ
วัดเด่นสลีศรีเมืองแกน
อืมทำไม ชื่อมัน <laughs> อะไรอ่ะ พญานาคเนี่ยมีสีชมพูสีเขียวด้วย
เทคนิคคัลเลอร์ฮะ <laughs> วัดเทคนิคคัลเลอร์
ใช่เหรอ เข้าไปข้างในไหม
เพราะว่าเขาสร้างวัดสวยๆเพราะว่าเป็นกุศโลบายให้คนมาเข้าวัด
อืม
ให้คนมาเที่ยววัดมาเข้าวัด
สวยเนาะ โอ้แค่ข้างนอกก็สวยแล้วเนาะ ไม่รู้ ยังทำไม่เสร็จมั้ง สวยจัง
ประตูนี้
นี่ไงประตู
สวยมากเลยนะ
นี่ไงประตู
นะ นี่สวย
ใช่ปะพ่อ ข้างในเป็นพระหมดเลย สวยมาก สวยมากๆเลย